กรณีศึกษากฎแห่งกรรม เรื่องจริงของผู้ที่รู้ชีวิตของตนเองในอดีต บุญ บาป กรรม และวัฏฏะสงสาร เรื่องที่หนึ่ง แทงตาฆ่าลูกวัว ของพิทยาธร จำปาเลิศ คุณตาของข้าพเจ้าเป็นคนปากีสถานแต่กำเนิด มาเจอคุณยายที่จังหวัดพะเยาในเมืองไทย คุณตาเป็นคนมุสลิมที่ใจกว้าง ไม่เคยบังคับให้ลูกหลานต้องนับถือตามท่านเลย ดังนั้นทั้งคุณยายและลูกๆอีกสิบสองคน รวมทั้งหลานๆจึงเป็นพุทธศาสนิกชนทั้งหมด ทุกๆวันคุณตาตื่นแต่เช้า ท่านจะทำความเคารพรูปภาพที่มีหัวของวัวขนาดใหญ่ มีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ซึ่งวางอยู่บนหัวเตียงหนึ่งครั้ง ท่านทำความเคารพด้วยการเอาแขนทับกันไว้ประมาณหน้าอกแล้วโค้งตัว จากนั้นเดินออกจากห้องนอนมาหยุดทำความเคารพรูปวัวที่หน้าห้องนอนอีกหนึ่งครั้ง เมื่อลงบันไดถึงชั้นล่าง ท่านก็จะทำความเคารพรูปวัวที่ใหญ่ที่สุดในบ้าน แล้วยืนนิ่งอยู่ชั่วครู่จึงจะเริ่มทำกิจวัตรประจำวันได้ ท่านจะปฏิบัติเช่นนี้ทุกวันไม่เคยขาด คุณตาท่านมีความเชื่อว่าการฆ่าสัตว์นั้นไม่บาป ที่บ้านจึงเลี้ยงแพะไว้เป็นคอก เมื่อถึงวันสำคัญของศาสนาที่ท่านนับถือ จะต้องมีการทำพิธีฆ่าสัตว์เป็นๆบูชา คล้ายๆการบูชายัญ คุณตาจะสั่งให้ลูกไปจับแพะมาทำการปาดคอแล้วตัดหัว โดยห้ามไม่ให้เลือดหยดถูกพื้นดินเลย แล้วนำหัวแพะ เลือดที่รองสดๆ และน้ำนมไปตั้งบูชา ท่านทำอย่างนี้มาตลอด จนกระทั่งคุณตาเสียชีวิตด้วยโรคชรา ตัวข้าพเจ้าเองนั้น เมื่อเกิดมาพ่อกับแม่ก็แยกทางกัน คุณยายจึงเลี้ยงมาตั้งแต่ยังแบเบาะ บ้านข้าพเจ้าอยู่ตรงข้ามวัด คุณยายมีวิถีชีวิตแบบชาวพุทธ ทุกวันพระคุณยายจะพาข้าพเจ้าไปค้างที่วัด ทำให้มีโอกาสทำบุญ โดยช่วยคุณยายเตรียมอาหารถวายพระ เทกระโถนของพระ วิ่งเล่นนอนค้างอยู่ในวัด จนเหมือนเป็นเด็กวัดมาตั้งแต่เด็ก ข้าพเจ้าจึงมีความเข้าใจและมีพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งมาตั้งแต่เด็ก คุณยายของข้าพเจ้าเป็นคนใจบุญ ชอบไปวัด ได้เป็นอุปัฏฐายิกาของวัด ท่านเจ้าอาวาสถึงกับเรียกคุณยายว่า โยมแม่บุญธรรม ทุกวันพระคุณยายจะไปรักษาอุโบสถศีลที่วัด คุณแม่ของข้าพเจ้ามีอาชีพเป็นแม่ค้าขายปลารายใหญ่ในกวานพะเยา คุณแม่เป็นคนสวย สวยแบบแขกขาว คุณแม่แต่งงานกับสามีคนแรก มีลูกด้วยกันสองคน ไม่นานก็ต้องเลิกกันไป โดยคุณแม่เป็นผู้ดูแลลูกทั้งสอง จากนั้นคุณแม่ก็ได้มาพบกับคุณพ่อ มีลูกด้วยกันอีกสามคน ข้าพเจ้าเป็นคนสุดท้อง เมื่อคุณแม่คลอดลูก คุณพ่อกับคุณแม่ก็เลิกกัน ในขณะที่ลูกยังนอนแบเบาะ คุณพ่อเป็นคนเจ้าชู้มาก เมื่อเลิกกับคุณแม่แล้วก็ไปแต่งงานใหม่ และไม่เคยเลี้ยงดูคุณแม่และลูกๆอีกเลย ภายหลังเมื่อข้าพเจ้าโตขึ้นจึงได้ทราบว่าคุณพ่อเสียชีวิตแล้ว หลังจากที่คุณพ่อเลิกกับคุณแม่ คุณแม่เริ่มดื่มเหล้า ดื่มทุกวันจนติดเหล้า เมาที่ไหนก็นอนที่นั่น บ่อยครั้งเมื่อคุณแม่เมาลูกก็จะได้ยินว่าคุณแม่ไปมีเรื่องชู้สาวกับผู้ชายอยู่บ่อยๆ แต่เวลาที่คุณแม่ไม่เมาท่านเป็นคนดีมาก ค้าขายเก่ง มีน้ำใจ คุณแม่เป็นแม่ค้าขายปลารายใหญ่ของจังหวัด และเป็นคนฆ่าปลาด้วยตัวเอง โดยท่านจะหักหัวปลาช่อนด้วยมือเปล่า และเอาไม้ทุบหัวปลาดุกจนตายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ตัวข้าพเจ้าแม้จะรู้ว่าบาป แต่ก็ไม่มีทางเลือก จึงต้องช่วยท่านฆ่าปลาด้วย คือวันโกนวันพระเข้าวัดกับคุณยาย วันอื่นๆช่วยคุณแม่ฆ่าปลา เพราะคุณยายให้มาช่วยคุณแม่ และรอเพื่อเอาเงินที่ขายปลาได้มาให้คุณยายไว้เลี้ยงหลาน เพราะกลัวว่าคุณแม่จะเอาไปดื่มเหล้าหมด ด้วยความที่คุณแม่ต้องดื่มเหล้าทุกวัน หลังจากที่แยกทางกับคุณพ่อ ข้าพเจ้าจึงต้องเป็นคนไปซื้อเหล้าให้ท่านทุกวัน ด้วยความไม่สบายใจ แต่ก็ไม่สามารถขัดได้ แม้ท่านจะดื่มเหล้าทุกวัน แต่ท่านเป็นคนที่ขยันมาก ตื่นแต่เช้าไปตลาดตั้งแต่ตอนตีสี่ เมื่ออายุได้สิบเอ็ดปี คุณยายพาไปอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ อยู่ได้ประมาณหกเดือน ก็ทราบข่าวว่าคุณแม่เสียชีวิต การเสียชีวิตของคุณแม่ไม่มีใครทราบสาเหตุที่แท้จริง คนข้างบ้านเล่าว่าคืนนั้นคุณแม่เมาและกลับดึก เรียกให้คุณน้ามาเปิดประตูบ้านให้ ได้ยินเสียงทะเลาะกันดังที่หน้าบ้าน บางคนบอกว่าคุณแม่ถูกคุณน้าเอาไม้หน้าสามตีที่ศีรษะ บางคนก็บอกว่าคุณแม่ล้มฟาดหินเอง และปีต่อมาคุณยายก็ตาย ในคืนที่ข้าพเจ้าและพี่ชายไปรับจ้างขายตั๋วหนัง เมื่อกลับมาพบว่าคุณยายตายในท่านอน ตั้งแต่คุณยายจากไป ครอบครัวของเราก็เหลือเพียงสองคน คือข้าพเจ้าและพี่ชาย ต่อมาข้าพเจ้าย้ายมาอยู่กับคุณป้า ซึ่งมีอาชีพเป็นแม่ค้าเนื้อวัวรายใหญ่ในตลาดจังหวัดนครสวรรค์ โดยข้าพเจ้าและพี่ชายมีหน้าที่เป็นคนไปสั่งล้มวัวและควายทุกวัน วันละหกตัว หากมีเทศกาลก็เพิ่มเป็นสิบตัว ทำตั้งแต่อายุสิบสองจนถึงอายุสิบเก้า ข้าพเจ้ารู้สึกตัวเองเหมือนเป็นนายนิรยาบาลในนรก เพราะไปทำหน้าที่ตัดสินชีวิตของวัวเหล่านั้น ตลอดเวลาเจ็ดปี ข้าพเจ้าและพี่ชายต้องตื่นนอนตอนสองทุ่ม นำรถซาเล้งออกไปนอกเมืองเพื่อไปสั่งล้มวัว พอล้มเสร็จก็รอแล่เนื้อ จากนั้นก็บรรทุกซากเนื้อวัวที่เพิ่งตายใหม่ๆ กลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งไปทั่ว เพื่อมาส่งที่ตลาดให้ทันก่อนเที่ยงคืน หากวันไหนเป็นวันพระจึงจะได้หยุด ข้าพเจ้ารู้สึกไม่สบายใจเลยที่ต้องทำอย่างนั้น เพราะเรารู้เต็มอกว่ามันเป็นบาป แต่ไม่มีทางเลือกอื่น เพราะเราเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่ญาติพี่น้องก็ไม่มี ทรัพย์สมบัติติดตัวก็ไม่มี จึงจำใจต้องทำ มันถูกบีบบังคับให้ทำเพื่อหาเงินเลี้ยงตัวเอง ตัวคุณป้าเองจะให้ค่าตอบแทนอย่างเต็มที่ ทั้งรถ ทั้งเงิน สมกับที่ข้าพเจ้าเหนื่อย แต่ในใจลึกๆแล้วไม่เคยมีความสุขกับเงินที่ได้มาด้วยการฆ่าชีวิตของสัตว์ ชีวิตช่วงที่อยู่กับคุณป้าจึงมีทั้งทุกข์และสุข มีสุขก็ตรงที่ได้เงินดี มีเงินใช้ อายุสิบกว่าปี หาเงินได้หลายหมื่น จากธุรกิจค้าเนื้อวัวของคุณป้า แต่มีความทุกข์ใจ น้อยใจ เพราะอยู่กับคุณป้า ท่านก็ไม่ได้เลี้ยงดูเราแบบลูกของท่าน การกินอาหารที่อยู่หลับนอนก็ถูกแบ่งแยกจากลูกของท่าน เพราะเราอยู่ในฐานะของผู้ที่มาอาศัย ด้วยความเป็นเด็กจึงรู้สึกน้อยใจและเสียใจอยู่บ่อยๆ แต่ด้วยสิ่งที่คุณยายสอนมาแต่เล็กให้เข้าวัดทำบุญ แม้จะเสียใจไม่สบายใจแค่ไหน แต่ก็ไม่เคยไปทำในสิ่งที่เหลวไหล แต่จะหันหน้าเข้าวัดแทน ไปอยู่วัดแล้วก็คิดถึงคุณยาย เวลามีปัญหาหนักมากก็จะหนีคุณป้าไปนอนวัดเป็นอาทิตย์ เอาธรรมะเป็นที่พึ่ง พอหายก็กลับ ส่วนตัวก็เป็นคนใจบุญ ใครมาบอกบุญอะไรทำหมด เลยทำให้ชีวิตในช่วงนั้นบุญก็ทำกรรมก็สร้าง ที่ว่าสร้างกรรมเพราะเงินที่ได้ได้มาด้วยความโหดเหี้ยม เพราะทันทีที่ได้รับออเดอร์ว่ามีจำนวนวัวเท่าไหร่ที่จะฆ่า เพชฌฆาตก็จะจับวัวมายังลานฆ่า ดึงขาทั้งสี่ข้างขึงแยกออกจากกัน อีกคนหนึ่งจะเอามือมาบิดที่คอวัว เอามีดคมกริบเชือดที่คออย่างชำนาญ แล้วมันก็ล้มลงและแน่นิ่งไปในที่สุด วัวตัวอื่นๆที่รอคิวฆ่า ราวกับมันรู้ชะตาชีวิตของมัน พวกมันส่งเสียงร้องโหยหวน เหมือนเป็นการร้องขอชีวิตเป็นครั้งสุดท้าย ข้าพเจ้าเห็นน้ำตาของทั้งวัวและควายไหลอาบทั้งสองข้าง น่าสงสารมาก มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่ากฎแห่งกรรมมีจริง และตามส่งผลเหมือนเงาตามตัว ครั้งนั้นพี่เขยไปซื้อวัวมา เขาเลือกตัวที่ใหญ่ที่สุด เพราะหวังว่าจะมีน้ำหนักมาก และขายได้เงินมาก แต่ปรากฏว่าเมื่อผ่าท้องของวัวออก สิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือ ลูกวัวตัวอ่อนๆ กระพริบตาปริบๆ หลุดออกมา ทันใดนั้นพี่เขยก็ไปคว้ามีด แล้วเอามีดแทงไปที่ลูกตาของลูกวัว ด้วยความโกรธที่ได้วัวที่หนักเพราะมันมีท้อง ลูกวัวก็ร้องเหมือนเสียงร้องของเด็กอ่อน แล้วก็จับเอาลูกวัวตัวนั้นไปไว้บนเขียงทั้งที่มันยังหายใจอยู่ สับมันเป็นชิ้นๆอย่างทารุณ โยนลงหม้อต้มแล้วก็กินด้วยความโกรธ กฎแห่งกรรมไม่เคยยกเว้นใคร วันหนึ่งขณะที่พี่เขยกำลังแล่เนื้อหั่นเป็นชิ้นๆอยู่นั้น ข้าพเจ้าก็เห็นพี่เขยเอามือตัวเองที่ถือมีดปลายแหลมจิ้มไปในลูกตาของตัวเอง ทำให้พี่เขยตาบอดไปข้างหนึ่ง นี่คงเป็นกรรมที่พี่เขยเคยทำไว้กับลูกวัว ต่อมาอีกไม่นาน วันนั้นเป็นวันพระ ไม่มีการล้มวัว ข้าพเจ้ากำลังบดลูกชิ้นเนื้อวัวด้วยเครื่องปั่นอยู่ พี่เขยเข้ามาช่วยได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ได้ยินเสียงพี่เขยร้องเสียงดัง ภาพที่เห็นก็คือ เครื่องปั่นกำลังบดนิ้วทั้งห้านิ้วของพี่เขย พอดึงออกมาเหลือแต่เส้นเอ็นสีขาวห้อยร่องแร่ง ทำให้พี่เขยคนนี้มือกุดในที่สุด ต่อมาไม่นานพี่เขยของข้าพเจ้าก็แขนขาดไปหนึ่งข้าง ท่อนแขนที่ขาดไปขนาดเท่าๆกับที่เขาสับขาลูกวัวเป็นๆอย่างไม่น่าเชื่อ และกลายเป็นคนสติไม่ดี เพี้ยนๆ ไม่เอาใครเลย ทิ้งลูกทิ้งครอบครัว เอาแต่กินเหล้า จนเป็นอัลกอฮอลิซึม หลังจากนั้นไม่นาน พี่เขยก็เสียชีวิต เหตุการณ์นี้ทำให้ข้าพเจ้ายิ่งคิดหนักว่าสิ่งที่ทำอยู่นี้มันบาปมาก อยากจะหาทางไปจากที่นี่ ประกอบกับในขณะนั้นอายุได้สิบเก้าปี กำลังเป็นสาวทั้งขาวและสวย คุณป้าวางแผนจับข้าพเจ้าแต่งงานกับคนรวยในละแวกนั้น แต่ตัวเองไม่เคยคิดที่จะมีครอบครัวเลย เพราะเห็นชีวิตคู่ของคุณแม่กับคุณพ่อแล้วรู้สึกเบื่อหน่าย และรังเกียจการมีครอบครัวมาก ในวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันแต่งงาน คืนนั้นข้าพเจ้าจึงหนีออกจากบ้าน แล้วเข้ามาทำงานในกรุงเทพ การออกมาครั้งนี้ทำให้รู้สึกเหมือนได้หลุดออกจากนรกแล้ว ข้าพเจ้าตั้งใจว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่กรุงเทพ แต่แล้วก็ต้องมามีเรื่องโดนตำรวจตามตัวจับ เพราะญาติที่มาอาศัยอยู่ด้วยทำอาชีพเป็นคนกลางส่งผู้หญิงไทยไปขายที่ประเทศสิงคโปร์ ตำรวจมาจับเพราะคิดว่าข้าพเจ้าเป็นคนผิด มีส่วนในการส่งหญิงไทยไปครั้งนี้ด้วย ข้าพเจ้าเป็นทุกข์มาก ขณะนั้น ลูกสาวของคุณป้าแนะนำให้ข้าพเจ้าไปขอบารมีของหลวงพ่อวัดปากน้ำ ข้าพเจ้าจึงเดินทางไปยังวัดปากน้ำภาษีเจริญ ทันทีที่เห็นภาพของหลวงพ่อ ข้าพเจ้าน้ำตาไหล รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเหมือนได้กลับบ้าน จากนั้นเพียงไม่กี่วัน ตำรวจคนเดิมก็กลับมาขอโทษที่เข้าใจผิด ตำรวจจับตัวคนผิดได้แล้ว จากนั้นลูกสาวของคุณป้าคนนี้ก็แนะนำให้ข้าพเจ้าไปศูนย์ปฏิบัติธรรมที่หาดใหญ่ ทันทีที่ถูกชวน ข้าพเจ้าคิดแต่เพียงว่าต้องไปให้ได้ แล้วชีวิตการสร้างบารมีของข้าพเจ้าก็เริ่มต้นขึ้นที่นี่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จากชีวิตที่ไร้ค่ากลับมามีคุณค่าจากที่เคยน้อยเนื้อต่ำใจกับชีวิตที่ผ่านมา แต่เพราะการศึกษาธรรมะและการมานั่งสมาธิที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม ทำให้ข้าพเจ้ามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มีคำสอนและกำลังใจจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อในรายการธรรมะผ่านดาวเทียมช่อง ดี เอ็ม ซี ทำให้ข้าพเจ้าเข้าใจถึงกฎแห่งกรรม และระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยความซาบซึ้ง ระลึกถึงพระคุณของท่านที่ให้กำเนิดเรามา ข้าพเจ้าจึงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านทั้งสองเสมอ รายการดังกล่าวมีผู้ชมส่งเรื่องของตนเอง ซึ่งมีกรรมกันต่างๆนานามาถามในรายการอย่างมากมาย ซึ่งเราเรียกว่าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา บางคนถามถึงญาติพี่น้องที่ตายแล้วไปไหน บางคนถามถึงโรคภัยไข้เจ็บที่ตนเองรักษาไม่หายมาเป็นเวลานาน บางคนถามถึงเรื่องความลำบากของตนเอง บางคนถามถึงเรื่องกุมารทอง ผีปอบ หรือเรื่องความเชื่อในท้องถิ่นหมู่บ้านของตน เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่ทำให้เข้าใจถึงกฎแห่งกรรมได้อย่างถ่องแท้ เมื่อข้าพเจ้าดูรายการแล้ว ข้าพเจ้ายิ่งเกิดแรงบันดาลใจอยากถามเรื่องของข้าพเจ้าเองบ้าง เพราะอยากรู้ว่าคุณยายและคุณพ่อคุณแม่ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน เพราะระลึกถึงพระคุณของคุณยายที่เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนให้ข้าพเจ้าเป็นคนดี รู้จักพระศาสนา และระลึกถึงพระคุณของคุณพ่อและแม่ที่ท่านให้กำเนิดเรามา จึงมีโอกาสสร้างความดี แม้ท่านจะไม่ได้เลี้ยงดูก็ตาม แต่ท่านก็มีพระคุณ คนอื่นๆโดยทั่วไปมักจะคิดว่าผู้ที่ตายไปแล้วคงจะสบายดี ไปอยู่ในที่ดีๆ แต่ข้าพเจ้ากลับไม่คิดเช่นนั้น เพราะความที่ข้าพเจ้าได้ศึกษาพระพุทธศาสนา และรู้ว่าท่านทั้งสองทำผิดศีลหลายข้อ ก็ยิ่งเป็นห่วงท่าน อยากจะรู้ว่าท่านทั้งสองมีความเป็นอยู่อย่างไร และถ้าท่านลำบากอย่างที่ข้าพเจ้าคิดจริงๆ ข้าพเจ้ามีหนทางช่วยท่านได้อย่างไร และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นคำถามค้างคาใจตัวเองมานานคือ อยากจะรู้ว่าในอดีตเราเป็นใครมาจากไหน เพราะเหตุใดชีวิตเราจึงเป็นเช่นนี้ เราทำบุพกรรมอะไรมา และถ้าไม่อยากมีชีวิตที่ลำบาก หรือเป็นโรคไทรอยด์อย่างที่เป็นอยู่ เราจะมีทางแก้ไขได้หรือไม่ จึงตัดสินใจส่งกรณีศึกษากฎแห่งกรรมไปในรายการ จากคำตอบในรายการธรรมะผ่านดาวเทียมช่อง ดี เอ็ม ซี ทำให้ข้าพเจ้าได้ทราบเรื่องราวของคุณตา คุณแม่ คุณพ่อ และตนเอง คือคุณตานั้นมีใจผูกพันอยู่กับวัว เคารพและบูชาวัวมาก ตามธรรมเนียมปฏิบัติที่มาจากปากีสถาน ใจของท่านเมื่อผูกพันกับสิ่งใดมาก ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของก็จะไปอยู่กับสิ่งเหล่านั้น คุณตาของข้าพเจ้าท่านตายแล้วก็ไปเกิดเป็นวัวอยู่หลายรอบ และไม่อาจรับบุญที่อุทิศได้ การที่คุณตาต้องมานับถือวัวซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะไม่ได้คบนักปราชญ์บัณฑิต ไม่ได้ศึกษาธรรมะ ไม่ได้ฟังธรรม และขาดการสั่งสมปัญญาบารมีมาหลายชาติ ส่วนคุณพ่อเนื่องจากท่านมีกรรมดื่มเหล้า เจ้าชู้ ต้องไปรับทุกข์ทรมานในยมโลก แต่เมื่อข้าพเจ้าทำบุญอุทิศให้ ท่านสามารถรับบุญที่อุทิศไปให้ได้ ส่วนคุณแม่ซึ่งอยู่กับคุณพ่อไม่เคยกินเหล้า แต่พอแยกทางกัน คุณแม่ก็ติดเหล้า เป็นเพราะคุณแม่ท่านประชดชีวิตที่ผิดหวังในเรื่องความรักในปัจจุบัน จึงไปดื่มเหล้าและมีเรื่องชู้สาวบ่อยๆ ประกอบกับกรรมในอดีต คุณแม่เคยเป็นผู้ชายเจ้าชู้ ชาตินี้จึงได้ผู้ชายเจ้าชู้เป็นสามี และดำเนินชีวิตผิดพลาดด้วยการประชดชีวิต คุณแม่ตายแล้วก็ไปยมโลกเช่นกัน กำลังถูกเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ ทุกข์ทรมานมาก เมื่อได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ทำให้ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษลงมา แต่ยังไม่หมดกรรม กรรมของพี่เขยที่เอามีดแทงตาลูกวัวจนบอด แล้วสับเป็นชิ้นๆต้มกิน ทำให้พี่ชายเอามีดมาจิ้มตาตัวเองบอด กับกรรมฆ่าสัตว์ในปัจจุบัน จึงทำให้เครื่องบดลูกชิ้นบดนิ้วมือตัวเอง และที่ข้าพเจ้าเกิดมามีชีวิตลำบากในวัยเด็ก เพราะชาติที่ผ่านมาทำทานไม่สม่ำเสมอ อีกทั้งในวัยต้นของชีวิตในชาตินั้น ไปคบคนพาล จึงทำให้มาเติบโตอยู่ในหมู่คนที่ผิดศีลข้อหนึ่ง ข้อสาม และข้อห้า ข้าพเจ้าจะต้องทำบุญทุกบุญ ทั้งทาน ศีล ภาวนา ทั้งด้วยตัวเองและชวนคนอื่นด้วยจนหมดอายุขัย กรรมนี้จึงจะเบาบางและหมดไปได้ และสาเหตุที่ข้าพเจ้าเป็นไทรอยด์ก็เพราะในอดีตชาติมีนิสัยใจร้อน โมโหง่าย พอโมโหแล้วจะพูดคำที่ไม่ดีออกไป เมื่อรับฟังเรื่องราวของตนเองจบลง น้ำตาก็ไหลรินทันที รู้สึกใจหายและตกใจมาก ที่รู้ว่าพ่อและแม่กำลังรับกรรม ถูกทัณฑ์ทรมานอยู่ในนรก คุณแม่กำลังได้รับความทุกข์ทรมานอย่างมาก แม้จะทำใจอยู่แล้ว แต่ก็ตกใจมาก ที่ได้รับรู้ว่าคุณพ่อกับคุณแม่กำลังประสบกับความทุกข์ทรมานขนาดนั้น รู้สึกสงสารท่านมากอย่างจับใจ แต่ก็ดีใจที่รู้ว่าท่านอยู่ในที่ที่ยังสามารถรับบุญที่เราอุทิศไปให้ได้ ในยมโลก คิดในใจทันทีว่าเราจะต้องช่วยท่านให้พ้นจากความทุกข์ทรมานนั้นให้ได้ ด้วยการตั้งใจทำความดีอย่างสุดชีวิตกว่าที่ผ่านมาทั้งหมด ทั้งทำทานให้ท่าน สร้างพระให้ท่าน ทำทุกๆบุญในชื่อของท่าน รักษาศีลด้วยตัวเองและนั่งสมาธิอย่างเต็มที่ อีกทั้งยิ่งทำให้ข้าพเจ้าเกิดกำลังใจอย่างมหาศาลในการที่จะอุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนา ใช้เสียงและสติปัญญาที่มีทั้งหมดนี้เพื่อขยายคำสอนอันมีค่าขององค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้คนทั้งหลายมีโอกาสได้ศึกษาและปฏิบัติตาม ทุกวันนี้ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน ไม่มีวันใดเลยที่ว่างเว้นจากการทำหน้าที่กัลยาณมิตร แม้ในยามที่ป่วยออกไปไหนไม่ได้ ก็จะใช้เสียงผ่านโทรศัพท์ไปชักชวนคนทำความดี ทั้งทาน ศีล ภาวนาอย่างมีความสุข แม้เหนื่อยแต่ก็ไม่เคยหยุด เพราะประจักษ์กับตนเองแล้วว่าบุญบาปมีจริง นรกสวรรค์มีจริง กฎแห่งกรรมมีจริง สักวันหนึ่งเราเองก็ต้องตาย ดังนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะมีค่าและติดตัวเราไปได้นอกจากบุญ ในส่วนเรื่องของตนเอง ยอมรับว่าหลังจากที่รู้ว่าไทรอยด์เกิดจากบุพกรรมของเราเองที่เคยทำไว้ในอดีตชาติ ทำให้คิดที่จะเลิกนิสัยที่ไม่ดีทั้งหมด เพราะมันไม่คุ้มกันเลยกับอารมณ์เพียงชั่ววูบ แต่วิบากกรรมได้เกิดขึ้นกับเราแล้ว เดี๋ยวนี้ใจเย็นขึ้น เวลาจะโมโหก็พยายามเตือนตัวเองเสมอว่าที่เป็นโรคนี้อยู่ เพราะทำนิสัยไม่ดี พูดไม่ดีอย่างนี้นะ ก็จะสามารถระงับอารมณ์และคำพูดที่ไม่ดีไว้ได้ เมื่อข้าพเจ้ารู้ว่าวิธีการที่จะสร้างความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปจะต้องทำอย่างไร เพื่อให้เราไม่ประสบเหตุการณ์เหมือนอย่างในชาตินี้ ข้าพเจ้ายิ่งไปวัด ปฏิบัติธรรม และสร้างบุญไว้มากๆ เพื่อจะได้เป็นเสบียง และการเกิดใหม่ที่ดีในภพชาติต่อไป ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่านรกสวรรค์นั้นมีจริง ชาตินี้ชาติหน้ามีจริง มีผู้สามารถไปรู้ไปเห็นได้จริง ไม่ใช่มีเพียงแค่ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้เท่านั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ยิ่งทำให้ข้าพเจ้าซาบซึ้งในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น ว่าเป็นศาสนาแห่งการดำเนินชีวิตทั้งในปัจจุบันและอนาคต การศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรมจากเรื่องราวชีวิตจริงของคนในปัจจุบัน ซึ่งมีตัวตนจริง ทำให้เราศึกษาวิบากกรรมต่างๆได้อย่างชัดเจน และทำให้เรามีความคิดที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขด้วย ที่มาจากชมรมสื่อสร้างสรรค์ วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จากเว็บกัลยาณมิตร ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ